การทดสอบสมรรถนะนะครับก็จะเป็นการทดสอบถึง คุณลักษณะ หรือการทดสอบถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่าน ภายใต้สถานการณ์ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆนะครับ รวมไปถึงการหยิบยกเอาสถานการณ์ที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆมาตั้งเป็นคำถามในห้องสอบให้ท่าน ฝึกการตัดสินใจในการเลือกคำตอบเอาไว้ในตอนนี้ครับว่าเมื่อไปเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ท่านจะต้องตัดสินใจ ในการเลือกคำตอบอย่างไร อย่างในคำถามที่เป็นตัวอย่างคำถามที่หนึ่งนี้ พี่วุฒิและเพื่อนหยิบยกเอาสถานการณ์ที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของ อบต.ที่กำลัง ดำเนินการให้มีการรับสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาอบต.เป็นนายกอบต.ซึ่งใน รอบนี้นะครับมีมากกว่า 5,000 แห่งครับที่จะจัดให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาอบต.แล้วก็นายกอบต.โดยสถานการณ์ครับ งบประมาณในการจัดการเลือกตั้งเนี่ย ขาดไปประมาณสัก 30% หากไม่บริหารจัดการอย่างเหมาะสมอาจส่งผลต่อความโปร่งใส และก็ความเชื่อมั่นของประชาชน ท่านจะดำเนินการ อย่างไรเป็นอันดับแรก ในข้อนี้นะครับถ้าถามว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรเป็นอันดับแรก ตัวเลือกที่1ครับ บอกว่า ลดจำนวนเจ้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อลดค่าใช้จ่าย ซึ่งในแนวทางนี้นะครับ ท่านจะตัดสินใจเลือกคำตอบในข้อนี้ได้อย่างถูกต้องเนี่ย ท่านจะต้องมีความเข้าใจครับว่า ในเรื่องของ การลดจำนวนเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้น ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ ด้วยระเบียบด้วยข้อกฎหมาย ซ้ำท่านยังจะต้องเกิดความเข้าใจครับว่า ในเรื่องของการ ลดจำนวนเจ้าหน้าที่ ที่ ประจำหน่วยในการเลือกตั้งนั้นเนี่ยเขามีข้อกฎหมายอยู่ว่า ถ้าท่านมี การเลือกตั้งที่เป็นการเลือกตั้ง เพียงแค่ประเภทเดียว คือการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่2ประเภท ประเภทที่1คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.ประเภทที่2คือการเลือกตั้ง นายกอบต.ถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งประเภทเดียวเนี่ย ท่านมี เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเรียกว่ากปน.บวกรปภ.เนี่ย ที่ 9 คนได้ถ้ามีประเภทเดียว แต่ถ้าหากว่ามี2ประเภทนะครับ ท่านจะต้อง จัดให้มี เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งรวมรปภเนี่ย11 คน ซึ่งในตัวของพระราชบัญญัติเนี่ย แนวทางในการดำเนินการในการจัดการเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่มีความเป็นพิเศษ มีความชัดเจนของระเบียบของข้อกฎหมาย ซึ่งท่านจะตัดสินใจเลือกคำตอบในข้อนี้ท่านต้องมีความเข้าใจ ในประเด็นนี้อย่างถูกต้อง งั้นการไปลดจำนวนของ เจ้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งลงเนี่ย ทำไม่ได้ในข้อนี้ตัดทิ้งไป ข้อต่อมาครับบอกว่าประสานหน่วยเหนือขอจัดสรรงบเพิ่มเติมทันทีโดยอ้างว่าขาดแคลน ในเรื่องของการดำเนินการในการเลือกตั้งนะครับท่านจะเห็นว่า มี หนังสือซักซ้อมหรือว่ามีแนวทางเพื่อที่จะให้ท่านวางแผน ล่วงหน้า ในการดำเนินการในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง หลายครั้งครับ ที่ท่านจะต้อง ได้รับหนังสือเรื่องของการเตรียมการเรื่องของการจัดสรรเรื่องของงบประมาณเรื่องของการจัดสรรเรื่องของคนแนวทางในการดำเนินการต่างๆเรื่องของการเบิกจ่ายต่างๆเนี่ยเขามีหนังสือที่จะแจ้งให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจในระเบียบในกติกาในข้อกฎหมาย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเขามีความพิเศษของกฎหมายพอสมควร ในข้อนี้ถือว่าฟังไม่ขึ้นนะครับ การไปขอรับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการเอกชนในพื้นที่อันนี้ยิ่งมีความเสี่ยงสูงครับ ที่จะบอกว่าท่านไป ขอรับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการในภาคเอกชนก็จะกลายเป็นว่าท่านมี บางอย่างที่ อาจจะดูถึงความโปร่งใสหรือไม่โปร่งใส ในประเด็นเรื่องของการไปขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชน ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของ CSR หรือว่าอยู่ในรูปแบบใดๆก็ตามครับ ถือว่าเป็นความเสี่ยงครับ งั้นในคำตอบในข้อนี้ ดีที่สุดเนี่ยท่านต้องแยกแยะครับ วิเคราะห์แผนปฏิบัติงานทั้งหมด ใหม่เพื่อจัดระดับความสำคัญออกแบบรูปแบบในการจัดการการเลือกตั้ง ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้ งบประมาณ นะครับภายใต้งบประมาณ ซึ่งคนที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบ พี่วุฒิและเพื่อน ก็จะอธิบายให้ท่านเห็นว่าในข้อนี้เนี่ย วิธีการคิด แบบผู้ที่มีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ จะต้องคิดอย่างไร วิธีการคิด แบบผู้ที่มี สมรรถนะ ในเรื่องของ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้อง แสดงออกอย่างไร ที่มีสมรรถนะ ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ท่านจะต้องแสดงออกอย่างไร ซึ่งใน ห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ พี่วุฒิและเพื่อน ก็จะอธิบายให้ท่านเกิดความเข้าใจได้เห็นถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์ ได้แสดงวิธีคิดให้ด้วย ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะ ไม่ใช่เพียงแค่การไป อ่านคำถามแล้วตอบ แต่ เราจะต้องมีวิธีคิดมีหลักการในการคิดหลักในการวิเคราะห์หลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ ที่มีไลฟ์สดในทุกๆวันเวลา 3 ทุ่ม 10 นาที ดูสดได้ดูย้อนหลังได้ แล้วก็เป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดดูได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ซึ่งในรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อที่จะไปดูถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในรอบนี้ สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ รวมไปถึงหลักในการวิเคราะห์ในแต่ละข้อในแต่ละประเด็นครับอย่างในตัวอย่างนี้ หลังจากที่ พี่วุฒิอธิบายให้เห็นถึงคำตอบแล้วก็จะมาอธิบายให้เห็นว่าเอ๊ะในข้อสอบเนี่ยนะครับ เราจะต้องคิดอย่างไรอย่างตัวอย่างนี้ มีเจ้าที่บางรายแสดงถึงความท้อแท้เพราะงบไม่พอ ในเรื่องของการทำงานหนักกังวลว่าจะถูกตำหนิหากเกิดความผิดพลาดท่านจะทำอย่างไร เมื่อพูดถึงเจ้าหน้าที่นะครับก็คือเป็นการพูดถึงในเรื่องของ ทีมงานของท่านท่านต้องนึกถึงสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนท่านต้องมีวิธีการ ในการแสดงเห็นว่า ท่านมี สมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนอย่างไรโดยเฉพาะเมื่อไปเจอสถานการณ์ว่าเจ้าที่บางรายเนี่ยมีความท้อแท้ ในข้อนี้ ท่านจะนำเอาหลักการของสมรรถนะความสามารถในการพัฒนาคนอย่างเดียวไปตัดสินใจเลือกคำตอบไม่เพียงพอครับ ท่านจะต้องมีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องมีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำที่จะนำพาทีมงานของท่าน ไปบรรลุตามเป้าหมายได้ ประกอบกับการมีขวัญมีกำลังใจ ที่จะทำให้ทีมงานของท่านเนี่ยไปบรรลุตามเป้าหมาย ซึ่งท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบในรอบนี้ ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบ ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ และถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ พบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อบอกต่อ มีคำถามมีข้อสงสัยอยากให้พี่วุฒิและเพื่อนพูดถึงเรื่องของอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ